กลับมาให้ยายผูกแขนให้ครับพี่น้อง เพื่อความเป็นสิริมงคล หลังจากเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิครับ คุณยายก็ว่าตั้งใจว่าจะผูกแขนให้หลานก่อนเดินทางไปรับตำแหน่ง แต่ว่าก็เวลามีบ่หลายก็เลยไปรายงานตัวก่อน รายงานตัวแล้วก็กลับมาให้ยายผูกแขนให้ครับ มารับพรคุณยายเพิ่นผู้เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ตอนนี้เฮาก็เจริญก้าวหน้าขึ้นมา ก็เป็นความภูมิใจของคุณยายคำหล้านะครับ ในวัย 93 ย่าง 94 นะครับ ก็ให้เพิ่นอายุแข็งแรงแข็งแรงนะครับ อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ นะครับ บอกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเดินมาเยี่ยมบ่อยๆ ดอก แต่บอกชัยภูมิมันก็ไกลอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับยายเนาะ ขอให้ยายสุขสบายดีเด้อยายเด้อ